Overwatch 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 สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ GGKeyStore.com เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet iTunes Google Plus พี เอส เอ็น ง่ายๆ แค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เกมที่แล้วเราก็เพิ่งเจอทีมนี้ไปแล้วเราเป็นฝ่ายบุกเนี่ย
ไหนหนึ่งอัน
แต่ว่าบุกออกมาจากประตูไม่ได้เลย เจอเขาถล่มเละตุ้มเป๊ะเลยนะ คราวนี้เราจะแก้แค้น ด้วยการให้เขาย้ำแค้น โอ้ย ยังไม่ทันอะไรเลย เอ้
นี่ว่าจะแตกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
เอา
อืม
พี่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขอน้องลองตายโดยแม็กกี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวน้องบอกพี่อีกที
มันกวนประสาทนะ <laughs> ผมเลยกวนประสาทบ้างนะ
มันหลุดเข้ามา ช่วยช่วยเราที่ประตูหน่อยค่ะ
ฮะ
ฟาร่ามาข้างบน
เดี๋ยวจำไป
บนขวาค่ะ
ตั้ง teleport ก่อนนะคะ
ตามฟาร่าฟาฟาร่าบนขวากับฮันโซฮันโซลงไปแล้วแต่ฟาร่ายังอยู่บนขวาระวังออกไปเจอกันพอดี
โอ้ยเจ็บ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 
อุ๊บ
โอ้ยอย่าโอ้ยอย่าโอ้ยอย่าตาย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 ขอผมฮิวแป๊บ
โอเคจำ
พี่ชุดระวังมันมาแล้ว
ถ้าตายค่ะ
พี่ชุดระวัง
โอ้หลับไปซะก่อนโทษทีอย่าตายกับผมโอ้ยไม่ทันละ
โอ๊ยมันมันมาลุมในห้องกัน
ผม ultimate ไปแล้วมาดันหลับผม
เดี๋ยวนะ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 จำตั้ง teleport แป๊บนึงค่ะจำตั้ง teleport แป๊บนึง
ไปเร็วมันเข้ามันเข้าไอ้นี่หมดแล้ว
อ๋อ teleport มาแล้ว แต่ผมไม่มี ultimate
นี่คือที่ไหน
โถ่เอ้ยพลาด
ตายค่ะ
นะคะตายค่ะ
โอ้โอ้
หืมหลังหลังระวัง
มีผู้หญิงนก
เจ็ดหกมาข้างหลังค่ะเจ็ดหกมาข้างหลังกลางร่ม
มันเข้ามาแล้ว เอ๊ะ
จะปาของใครมากูดูดหมด
โอ้อยากได้ไอ้นี่
มีแค่ฟาร่าที่น้องไม่ค่อยอยากจะสู้
อ้อย
ไปช่วยพี่ชุดก่อนพี่ชุดโดนฟาร่ายิง
ฟาร่าผีบ้า
จำปามา
เดี๋ยวผมจะฮุกเจ้าไลฮาร์ดออกมาตอนที่มันเดินทะลุ
ฟา ฟาร่ามาข้างบนขวาค่ะฟาร่าบนขวา
มันไม่ตาย โอเคมันตายแล้ว
มันได้จำปาคนเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จำดูดไรฮะ มัน มันเลยทำ <laughs> มันเลยทำ ยอดค่ะ
อย่าละเลงอย่าออกไปไกลกลัว
ขวาขวาขวาหลังฮันโซฮันโซขวาหลัง
โอ้
ตาย
ผมตามอยู่ ตาย โอ้ย
พี่คะมันมาซ้ายห้องซ้ายระวังห้องซ้ายเพียบ
ผมเข้าไปแล้ว มันขึ้นบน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  อ่า
ฟาร่าอ้อมหลัง
อ๋ออ๋อ กินน้ำอยู่รอแป๊บ <laughs> โอ้ขอบคุณครับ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  อ่ะ เอ้ยอย่ายิง
อืม
มานี่เลย
ใครโดนยิงอยู่ข้าง
บายบาย เอ้ยอย่า เจ้าบ้าเลือดหรือไง มานี่โอ้ย
โอ้โหมันเล็งยิงเราคนแรกเลยอีก
เออ โทษทียิงมันไม่โดนเลย
ไม่เป็นไรค่ะพี่
มันหนีไปแล้ว อ๋อผมก็ว่ามันวิ่งตามใครอยู่มันตามดีวะเราอยู่ โอ้โอ้
ว่ามานี่ว่ามานี่
โอ้ยิงไม่โดนดันปล่อยพลังโอ้ดันต่อยก่อนไอ้บ้า กูจะไม่ได้ต่อยโหย ขอบคุณครับ
ฟาร่ามา ทางไหนก็ไม่รู้ได้ยินเสียง
ผมโดนดีว่าไล่
ตายค่ะ สะใจจริง
ขอบคุณครับ
อ้อมค่ะ ข้างบนข้างบนข้างบนด้านขวาค่ะพี่บนซ้ายบนซ้ายบนซ้ายน้องไม่น่าจะรอดน้อง
มานี่
ซ้าย
ไม่น่าจะรอด
เธอก็รอดอ๋อเธอไม่รอด
เอื้อ
ผมหาใครไม่เจอ โอ้ กดผิดเลย
อุ้ยไลฮาร์ดซ้าย
อ่า ไม่ได้ฮิวตอนมันตบไปโอ้ว สวยงาม โอ้โอ้ มานี่
พี่โอฉันไม่ตกง่ายๆหรอก นี่มันเกิดอะไรขึ้นฟาร่าฟาร่า
อ้าอย่าอ๋อกินน้ำ ดูดมันสวยงาม
ตาย
<laughs> ต้องขอ request เลย <laughs> มันเห็นต่อหน้าต่อตา แก้แค้นได้แล้ว
Play of the game.
ไฟเขียว
โหมันมาแบบ จัดเต็มมาก ultimate มาพร้อม ผมนี่ยืนกินน้ำให้มันตีเลย
Epic. Excellent.
ได้ฮิวสูงมากๆเลยเนี่ย
ตอนที่เราชุบสามตอนสุดท้ายคือเรารออยู่ข้างนอกแล้วก็แบบ เอาล่ะตายกันสี่ตายสี่ตาย
<laughs> สปอร์ตห้ามซ่า เอ เสียงปืนของท่านแม่นี่แบบ
เอ
เย้
สะใจมากๆจริงๆเนี่ย
วิ่งไม่ทันแล้ว
เนาะ เหมือนจะโดนเล็กๆด้วยนะ
โห
<laughs> แบบงงๆ
เมื่อกี้พี่ฆ่าคนตายใช่ไหมพี่เศร้า
โอ้ยมันมาแล้ว
เจ็ดหกมาข้างบนในบันไดค่ะระวัง
อ่าหนีดีกว่า โอ้มันก็มีแม่ด้วย ผมเห็นพลังศัตรูไปว่าผมก็ยิงโดนเหมือนกันใช่ไหม เย่ ไม่ลดเลยอ่ะทำไมมันไม่ลด
ใจเย็นครับโลภไม่ไหวละ
ฮิวจ่อหลังออก
Reaper แอบเข้ามาค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะผ่านหน้าเรา
อะไรวะเนี่ยอยู่ดี
เบสเบส Reaper ข้างหลังเบส
โอ้โอ้ โดนอะไรวะ
อยู่ดีก็โดนยิงตายแบบงงๆเข้า headshot แม่ง
โอ้ยอย่า โถ่ยมันมาขวางอีก อ๋อแต่ผมมีชาร์จแล้วนะอ๋อ
พี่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 ชุดระวังหลัง
โอ้สุดยอดเลย ได้ฮิวแบบ
เจอแล้วค่ะ โอ้โหโอ้โห
สุดๆ
อุ้ยจะปา
อีกละ โอเค
อืม
ยังไม่ทันตั้ง teleport เลย
เกมมันตาย
โอเคค่ะ
เอ๊บ เอ๊บ
เดี๋ยววิ่งไปใหม่
เอ๊บ มันก็ยิงโดนตลอดแต่ว่าไม่มีเห็นมีใครตายเพราะผมบ้างเลย
ตอนนี้จะวิ่งไปตั้ง อะไรกับ Reaper เนี่ย
เจ็ดหกหลังเจ็ดหกข้างหลัง
เหมือนมีคนเข้าข้างหลัง โอ้ยใส่เกราะไม่ทัน สวยงาม
เจ็ดหกค่ะข้างหลัง
หลังหลังเจ็ดหกหลัง
มันอ้อมขวา
โอเค
ไอ้โถย
มาแล้วสปามาแล้ว
ค่ะ
อืมโถยเมื่อกี้ตอนมัน ultimate ลูกระเบิดมาผมน่าจะใส่เกราะได้ทันไม่งั้นนะ
อี Reaper อีกละโอ้ยเกลียดจริงเลย
อ่า ผมมี ultimate แล้วนะถ้าเกิดว่าจังแรดมีระเบิด
จำปาเธอเกลียดเธอเกลียดเขาแต่เธอก็วิ่งไล่ดูดเขาแบบอื้อหือ
ผมเริ่มได้ใจแล้วนะ เป็นเพราะเมย์มีฮิวผมก็เลยเดินเข้าไปลึก
ระวัง Reaper ได้ได้ได้ ไอ้ก็อยู่ในไม้ซ้ายข้างหลังค่ะ ข้างหลังข้างหลังไอ้ก็อยู่ในไม้ซ้าย
ๆอ่ะ เฮ้ยช่วยกลับมาก่อนได้ไหม
เจ็ดหกเจ็ดหกอยู่ในบ้านจำปา ป๊อกป๊อก ป๊อกแบบพี่ชุบจะตาย
มันวิ่งหนีไปแล้วนะ อ่าสวยงาม <laughs> ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรายิงได้ไกลโอ้ย
อุ้ยแจ็คจังและได้รู้ค่ะ Reaper มาข้างหลังขึ้นมาในบ้านแล้ว
อยู่ข้างหลัง Reaper เราติเมต โอ้ยใส่กรอบไม่ทัน
จำปา teleport ยังใช้ได้ใช่ปะ
เอาติเมท ยังใช้ได้อยู่ค่ะยังมีอยู่ห้าพัน
โอเค
ลองฟาร่า
เอาฟาร่ามาแล้ว โอ้โหสวยค่ะพี่
โอ้โห เปิดจังเต็มหน้า
ผมใส่กรอบไม่ค่อยทันน่ะเหมือนไม่รู้ระยะมัน
ฟาร่าอยู่อยู่หลังบ้านนะคะ มาแล้วมาหน้าบ้านแล้ว สวยค่ะเบส
จังแรด พี่จังแรดเกือบจะได้
อืม
เอาตีอีกแล้วค่ะ
ฮิวค่ะฮิว
ขอฮิวนี่นี่
เอามีชุบค่ะ
ขอบครับ เฮ้ยบาเรียก็ไม่พอ
โอ้โห
อุ้ยไปเอาบาชั่นมาค่ะทุกคนระวัง
บาชั่นตายค่ะ
มันหันกลับมา
อุ้ยจังแรดจังแรด
หันกลับมาช่วย support นะ
น้องฮิวติดหลังพี่อยู่แหละเมื่อกี้แต่ว่าจังแรดมันมาแบบบนหัวพี่พอดี จังแรดในรู จังแรดในรูทุกคนระวัง เปิดหลัง
ผมหา Reaper ไม่เจอ
Reaper ไป
ฟาร่าบน
อ๋อบาสเตียน ตาย
สวยค่ะเบส
ฟาฟาร่าวินมาเออฟาร่าบินมา
เลือดเหลือสิบไม่ได้
ยิงไม่ได้
ฟาร่าเข้าไป
ตายแล้ว
โอ้
เอ้ยจบแล้ว
มาไม่ทัน
อืม
เย่
เย่ ความโหดเหี้ยมนี้
เบสบอกว่าอย่าให้เอาจริง
เหมือนยังไม่ได้ไม่ได้เข้าใจวิธีการเล่นอย่างแท้จริงเลยเนี่ยง้อ
นี่กวาดพื้น สวยงามมาก
กวาดบ้านกวาดบ้าน
ความจริงพี่เมย์แอบแช่งให้พวกเราตายกันเยอะ
<laughs>
Epic.
โอ้ฆ่ากันรัวๆเลย
ให้เบสอ่ะ
ผมฆ่าสิบเอ็ดตัวเชียวเหรอ คงจะแบบเฉียวๆไปโดนครึ่งหนึ่งเสียวหนึ่งหน่อยหนึ่งจึ๋งหนึ่ง <laughs> ถ้าไม่นับซอมบ้าที่มาใหม่นี่คือตัวที่ผมเล่นน้อยที่สุดเนี่ย
เราคงจะโดนเอาคืนกันหนักหนาสินะ
โอ้แต่มีฮิลดีเลยไม่ค่อยตาย
ให้ให้เพื่อป้องกันใครเหรอคิดว่าประมาณว่าให้เสร็จแล้วเราได้ energy กลับมาแค่ไหนมากกว่าครับผมใครโดน
มัน
damage ก็ให้คนนั้น
มัน อ๋อ เหมือนบางทีเวลา ศัตรู ultimate มาผมก็พยายามจะใส่ให้อะไรเงี้ย แต่บางทีมันไม่ถึงไงอยู่ไกล อุ้ย
พี่เศร้าพี่โดนอะไรคะ
เพราะถ้า zarya ไม่มี energy เนี่ยคือมันยิงอะไรแทบไม่เข้าเลย
ไม่น่าละยิงไม่ค่อยตายเลย
ฟาร่า
ไม่เห็นมีใครเลยแฮะ
โอ้โหโอ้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  ฟัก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 
ขวา โทษครับ
สายยางไปไม่ถึง
โอ้ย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 
โอ้โห
ได้ยินเสียงดู
ผมโผล่ผิดซอยไปหน่อย
ปวดหนักมากค่ะพี่
ดูดหนักมากเลยเหรอคะคุณฟ้า
มากค่ะ
ผมใส่โล่ไม่ได้ อ๋อมันเปิดอันนั้นกัน อ๋ออย่าผมจะเข้าไปยิงลวงลูกแล้วเชียว
อะไรเบส โอ้โหโอ้โหยิงยิงไปค่ะ
โอ้โอ สวยละสิ อ๋อยเสียงดูดน่ากลัวจังผมกลัวเวลาคนใส่เซตนี้มาวิ่งใกล้ๆน่ะ
พี่เศร้าพี่เศร้า พี่เศร้าอย่าอย่าไปให้อย่าไปให้
น่ากลัวนะ
โอ้โห
น้อง น้องก็มีอัลติแล้วนะคะ
ต้องกดมือ
อืม
มังกร
โอ้ยอย่า
ประธานฟ้า
โอ้สวยงามขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราเราฮิวเบสนะแต่ว่ามังกรมันเอออย่างรุนแรงมาก
อึ๊บ
เนี่ยพี่ชุดให้ให้บาเรียไอ้นี่เลย
ยิงฆ่ายิงฆ่าโอ้ โอ้รับอยู่รอแป๊บโอ้ยโถ่ยกะว่าจะเปิดบาเรียให้โอ้ว้าวโอ้เยี่ยมเยี่ยมจิม
ชื่ออะไรนะ อะไรคะ
เออสวยงาม โอ้ยมันมาอีกแล้ว ไอตัวโดดอีกแล้ว
พี่ดูดมา พี่ดูดมา ขอบคุณค่ะ
แต่ยังเข้าไม่ได้ พอมันเกิดพืบ
ถ้ามี teleport
โอ้ยจำปา
โอ้สวย
เอาละค่ะเธอจะได้เชิดสิงโตวันนี้
เพื่อ โอ้โห ฮันโซยิงหัว
โอ้โอ้ ผมมี ultimate นะ
เขามี teleport
เดี๋ยวจันจะไปหา
เสียงดูดอีกแล้ว
โอ้โหริวกาวากาข้างหลัง
เออ ฮันโซยังอยู่
เอาเลยค่ะ
สวยงาม
เว้ย
เรียบร้อยค่ะ
มัวอีแอเลย <laughs> โอ้
โอ้
โอ้ย
อี
ผิดคน คือไม่เชิงผิดคน
มาจากไหนบ้าง
ไอช่วยไอช่วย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 
มาจากในบ้าน
โอ้ยหมด
อุ้ย เกือบตาย
เจ้าค่าสปอร์ตค่ะเออ
อยู่เป็นเพื่อนเราที่รถก่อน
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคเธอไปได้แล้ว
<laughs> มีความไล่
เธอ เธอหมดแล้ว
<laughs> น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยไรฮัทยิงพลังสู้กัน โอ้เขาบนหัวระวังฮันโซ
จำปาถ้าเขาอ้อมหลังบอก
มีลิงนะระวัง
ได้ค่ะ ตะกี้เห็นตัวอะไรขึ้นไปชั้น
ปามีลิง
ลิงหนีไปแล้ว
ข้างบน
จังแรดขึ้นข้างบนแน่ๆเลย ลิซิโอข้างหลังพอค่ะลิงข้างหลัง อื้อหือลิงนี่เอาเราคนเดียว
โอ้ยเก็บเมอร์ซี่ไม่ได้ ผมไม่ค่อยมี damage เลย
เป็นหนูตายไปแล้ว
ผมยิงเลเซอร์ไม่ค่อยโดน โอ้ยยา
<laughs>
อืม เหมือนยิงเลเซอร์มันเลเซอร์มันไม่มันไม่เชื่อมต่อกับศัตรูแบบของแบบตัวอื่นเนี่ยผมก็งงๆว่ามันยิงยังไงให้โดนเนาะต้องจี้ไว้ตลอดเหรอแล้วเฉพาะจุดสีขาวตรงกลางหรือว่า
อันโซอยู่ด้านขวา
กลมๆทั้งหมดก็ได้ด้วย งงงงงงเป้าของเจ้าแม่
โอ้โห
zarya มากๆเลยเนี่ย
หูดาวพอดีตายเลย
โอ้โอ
ปกป้องเราจากลิงที เขาไม่ได้เอาลิงมาฆ่าจำปานะเขาเอาลิงมาฆ่าเรา
โอเคค่ะ
โอ้ยอย่า
ความอุทานทำไมน่ารักขนาด
โอ้มัน drop the beat สวย
อู้สวย
ต่อ ต่อ วาย
โอ้
อา ลิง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 
ดูฮิวพี่
โถ่ไอ้ดื้อชะมัดไอ้พวกนี้ไประวังลิงเข้าหลัง สวย
ขอบคุณค่ะ เบสมาให้เราฮิวก่อนเดี๋ยวเราเก็บเอา
เอ่อรถยังไม่คืบหน้าไปไหน
เอาโอเค
เอื้อ ปลิว
โอ้ยดิวกะว่ากะ
ว้าวโอ้ยบาเลียกันมังกรไม่ไหว กะว่ารอ ขอโทษตัวเอง อ๋อ barrier มันหายไปแล้วแฮะทำไมหายไปไวๆ มันไม่ได้หายตามแบบ damage ที่ได้รับหรอ
จริงๆลิงโคตรแม่น
มันหายตาม เอ้ยมันหายไม่ได้หายตามเวลาหรอ มันหายตาม damage ที่ได้รับหรอ นึกว่าอยู่ได้จนแบบหมดเวลานึกว่าแบบจะตูดเยอะๆอะไรเงี้ย
ยังมีฟาร่า ฟาร่าก็ดีนะ
โอ้โห
ฝั่ง
ระวังระเบิดทางขวา
โอ้โห ลิงแม่ง
จำปา
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเราอาจจะไม่ได้
ฟาร่าไหม
โอ้โห พี่ลิงแม่งวิ่งตามหนูใหญ่เลย
โอ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ลิงเข้าข้างหลัง
โอ้โหเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหปลิวเลยอะ
โอ้ยใส่ไม่ได้
มีความแหลก
โอ้มีแท้งมาเพิ่มสวยงาม ตายเลย
ตั้งแลกมีเอา
ผมเหยียบกับดักโทษที โอ้ยยากแล้วแฮะทำไงดีวะ โอ้ว้าวว้าวว้าววิวัม สวยงามสวยงาม
พี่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 ชื่ออะไรนะพี่พี่เศร้าสุยา ใครอ้อมหลังก็ไม่รู้ได้ยินเสียงก็แกก็แก
โอ้โอ้
นี่ไง
ลงบนฟ้า ไม่ใช่บนฟ้าบนบนเพดานบนหลังคามีฮันโซขอฮิวผมบ้าง ขอบครับ
ขอโทษค่ะ
โอ้โห โดนแต่ลิงไม่โดนคนอื่น เกลียด
โอ้ยลิงเป็นบ้า
อืม มัน drop the beat
มันพยายามจะปัดให้เราออกจากโลก
ทีมเรามีพี่มีไฟลุก
อ่า
ทีมเราแบบพี่มีไฟลุก
อ้าวอย่า โอ้ยใส่โลไม่ทัน
อุ้ยอุ้ยเกือบตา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 ย
ช่วยป๊อกด้วยช่วยป๊อกด้วย
ไม่ช่วยไปทันขอโทษ อุ้ยฮันโซ่
ฮันโซข้างบน
โอ้
ตายซะ
โห แม่เอ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้
อยู่กับอากาศ
เอารถก่อนเอารถก่อน สวยงามอยู่ อะ
ระวังนะเขาเอาเห็นแทงเยอะๆเขาเอา Reaper มาแล้ว
ยิงหลังมันเลย อึบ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 
ลูซิโอข้างหลังค่ะ
โอ้โหหัน
โอ้ยมันบินหนีอ้า
แม่น อะไรจริง
เอา Reaper
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดโอ้สวยงาม
ขอบคุณค่ะ
ชุบมาชุบกลับ
ระวังระวังระวัง
ป๊อกป๊อก
ระเบิดระเบิด
อุ้ยระเบิดระเบิดโอ้โห
ช่วยตายได้ไหม ยิงไม่เข้านะ เอาเฮ้ยผิดรู
นี่นะคะน้องตายน้องกำลัง
อ๋อไม่รอดแล้วโถยเลี้ยวผิดรูเอ้ยยิงฮันโซไม่ตายแล้วมันยิงผมตายด้วยนะอีกนิดเดียวเองน่ะ
ระวังระวัง
โอ้โหฮันโซอีกแล้ว
เออฮันโซมันก็ยิงผม
ซ้ายซ้าย เบสซ้ายซ้ายหลัง
ฮันโซชั่ว <laughs> ฟันธงตรงกัน
ซ้ายหลังซ้ายหลังเบสริปเปอร์
โอ้ยเวลาจะหมดแล้วด้วย ผมไม่มี ultimate ทันตอนจบแน่เลย ลองขวา
ระวังฮันโซ
Reaper พยายามจะหลุด
ความแหลกทุกวัน อื้อหือมังกร
โอ้ยมันมาดักเลยแฮะ
มังกรค่ะ เรายังไม่มีชุบ ที่หลังที่ริปเปอร์หลังที่ริปเปอร์
โอ้ยไม่ได้ผลผมพยายามจะไปนัวเนียนัวเนียโอ้เสร็จแล้วสิ
โหพี่น้อง on fire มาทั้งเกม
ผมตายแล้วด้วย
ริปเปอร์หลังริปเปอร์หลัง
โอ้ยอย่าเยี่ยม
โอ้โห โดนได้ได้ได้อัด
โอ้สวย
ค่ะ
หลังริปเปอร์หลัง โอ้โห รถรถ
มา ผมมี ultimate โอ้ โอ้ยไม่ได้ผลอยู่ดีนะมันเลอะเกินไปโทษที ผมไม่มี damage ตอนที่ใช้ ultimate ไปแล้ว แต่ไม่ใช้ไม่ได้จะตายแล้ว
ปาจุกไว้ ปาจุกไว้ มาช่วยจุกมาช่วย
จำกัน จำยิงอยู่จำยิงอยู่จำยิงอยู่ โอ้ my god
<laughs> Tracer โอ้ยอยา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 ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว
งานจุก
อย่าหลุดนะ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  โอ้ยบ้าเอ้ย
ยังไม่มีชุบนะ น้องเพิ่งกำลังวิ่งไป
เอ้ยมันตายแล้ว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  มันมาแล้ว
โอ้ยเหมือน
อีแล้ว
<laughs> ได้ยินคำว่าอีเลว เอาลง YouTube ได้ไหมเนี่ย
โอ้
เอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
<laughs>
โอ้ยโคตรมัน
โอ้ยเจาะไม่เข้า มันแก้แค้นคืนได้เลย
มันมาก
ใช่ไหมอันนี้คือคือทีมเดียวกับที่เราสู้เมื่อกี้นี้หรือเปล่า
ไม่นี่ นี่สุดยอด
ใช่ค่ะทีมเดียวกัน
เออมันแก้แค้นได้แล้ว วันนี้มันฉากนี้มันสะใจจริงๆนะ
Огонь по готовности!
ที่จริงน่าจะให้น่าจะให้เป็นนั่นเนาะให้เป็นของ Tracer เอ้ยไม่ใช่สิ Mercy ฝ่ายนู้นหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่เห็นได้ฆ่าใครเลย
Epic. It's nice to be appreciated.
จริงนะเหมือนที่เขาบอกเลย Mercy fight จริงๆ
Excellent.
ชุบเอาชุบเอาชุบเอา
มันมากเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนยิ้มตลอดเวลาที่เล่นจนจนเมื่อยแก้มเนี่ย
ดีนะที่ไทยไทยอ่ะ <laughs>
<laughs> เมื่อยแก้มจริงๆนะเนี่ย